สวัสดีจ้า เช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้ว ทางช่องยายหัส ลุงวิมล เพื่อนคนทำเกษตรเนาะจ้ะ เช้ามื้อนี้ยายหัสมาอยู่ตลาดดอนทอยเด้อพี่น้อง ตลาดดอนทอยอยู่อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องยายหัสนี่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เบิ่งบรรยากาศ ตลาดดอนทอยเนาะพี่น้อง คึกคักอยู่ งัวเข้าหลาย มึงเขาเจ้าหุ้มอีหยัง เอามัน
โอ้ เตะมือกูหา รอดลงมาได้ไหนวะ เอา 100 หนึ่งเหรอวะ เอา 8,100 ไป เอาให้หลายกว่าหมู่ 100 หนึ่งหรอก ไป
เจ้าให้ข่อยมาสุดๆ เลย ข่อยสิขายให้เจ้า
9,000 เจ้าขายบ่
แล้ว
10,000 ขายอยู่บ่
เดี๋ยวเมื่อขาย
10,000 ขายอยู่บ่
เอาพวกกัน 30,000 ไป เอามอง เอามองมาแล้วเลยไป ให้ยังว่า
ไม่มีลูกว่ะ
ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงเล่นนี่
ฮะ
ครับ เห็นแล้ว ยานคนบ่คน โอ้ย มันสิรู้ลูก
มองแล้วนะ คอยจะซื้อไปเลี้ยงเล่นนี่ ไป
เลี้ยงอีหลีโลดหัวหน้า
เท่าไหร่ เท่าไหร่ สุดๆ โลด
จ่อย
มองขายโลดนะ
4,000 หน่อย มองขาย 4,000
โอ้ย เขาบอกความเก่าอยู่ว่าปานนั้น
โอ้ 5,000 เหมือนเด้อ
เอา 10,000 เจ้าขายบ่
โอ้ย ก็ไปให้หลาย
ว้าย
ลูกว่าจูงไปว่ะ
ได้ยักตัวละ
ซื้องัวตัวเดียว
ตัวนี้ 5,500 วะ 15 เลย เป็นจังหวะเลย เอาใส่คู่กันไปแล้ว
เอ้ย4,000บ่ได้ขายมาไว้สักก่อน
อีหยัง
เดี๋ยวไปขา
14
เดี๋ยวไปขาใช้งานร้อยกระ
มันปานนั่นบ่พออันนั้นหัวพัดใส่เจ้าพ่อนน่ะนี่
เออ
ของแปลกเนาะ
มันบ่คือหมู่เลย
หมู่เลยนี่นะ
เอา1,000เจ้าขาย
เอามาสิออกแล้วบ่นี่
แต่ว่ามันคือนมไข่นี่
แยกลูกมันออก
แยกลูกมาบ่ตัวเบย
แยกบ่แยก
ตัวเบย
อ๋อมองมาแล้วเด้อ
เลี้ยงควายบ่ได้บ่
ไปได้มาแต่ใส่บัดนี้
เอาอยู่นี่แหละ
เอาบ่
เดี๋ยวจะไปชี้โซ่อีก
ตัวเทิกตัวแม่เลย
ตัวเถอะ
หมา ว่ามันใส่สูงขาบานเนาะ ขนมันไหม <laughs> เบิ่งมาพี่น้องเบิ่งมา เท่าไรล่ะตะโลดนี่
เปิด 30,000
30,000
ครับผม ขี่ได้
ขี่ได้ติ
30,000 พร้อมอาน
30,000 พร้อมอานพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย ไหม เอาไหม เอาไหม 35,000 35,000 พร้อมอาน
สาม
อาน 8,000 หมดลืม
สาม เพิ่นว่าเว้าใหม่ว่าซั่น 35,000 พร้อมอานพี่น้อง มาพร้อมขี่
ต่อรองได้
ต่อรองได้ ข้อยว่าอยู่
กล้วยนะ
มันให้บายอยู่ไหม
ตัวนี้
เพิ่นกำลังเฮ็ดเมาให้มันพี่น้อง
นะครับ เฮ็ดเมาใส่ม้า เขาว่านี่แหละ นี่เมาใส่ม้า สมัยโบราณนี่ เขาเฮ็ดแบบนี้ ข้อยแต่ว่าข้อยบ่แม่นคนโบราณดอก อันเด็ก
คนสมัยใหม่แต่ใจมันมักเนาะ
แต่ใจมัก
สมัยใหม่ ใจมักมันก็ต้องเฮ็ดเป็น
35,000 พร้อมอาน อานอยู่บ้าน เพราะว่าซื้ออยู่นี่ครับ ซื้ออยู่นี่ก็เลยบ่ทันได้มีอาน
<laughs>
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมา นี่พ่อใหญ่เตี้ยขี่ได้นี่ ขึ้นได้ขี่ได้นี่ ไปได้นี่ ม้าตัวนี้เนี่ย นั่น ซื้อแล้ว นี่ ขี่เบิ่งรถนี่ ฮะ 20,000 ปลาย ได้นะ แต่ว่าสิพร้อมบานมันสิขาย 30,000
มันสิเอา
ไป
มันละสิเอาเชือกไว้ไสบาด
เอาเชือกเข้านี่นะนี่ บังคับมันจังบังคับได้
บ่
ใส่นอกำนันอยู่ใส่นอ เอิ้นกำนันมาขี่เบิ่งกันเลยตัว เออ เนี่ย
ต้องอาบน้ำให้มัน บ่ให้ขนมันแข็งเนาะ ตลอดเนาะ
เออ เขาเจ้าบ่นั่นทำไอ้น้ำมัน โอ้ย ไปอยู่นำผมบ่มีขี่แล้วเบียดไป ขี่ได้
มา เบิ่งก็รู้จัก
เบิ่งรู้จักก็ เจ้าก็นั่งสะดำอยู่แล้ว
จับมาอยู่แล้ว
ขึ้น ขึ้นมานี่ขึ้น
ขึ้นบ่ได้ โดดบ่ไหว
ค่อยนะ โดดบ่ไหว
โดดบ่ไหว ผู้ขี่นี่บ่ไหว ม้ามันไหวอยู่ แต่ผู้ขี่บ่ไหว
บ่
เอ้า อีหลีเลยเหรอเขาน่ะ
ต่อรองกันอยู่พี่น้อง พ่อค้าต่อรองกัน
มีบ่มีเกี่ยวนะ ผู้ใดซื้อก่อนผู้นั้นได้ ซื้อกว่าละให้ 1,000 ยังบ่ว่าอยู่
แล้ว มันก็ซื้อรถ จบเลย พ่อเว้ย พ่อเว้ย เศร้าหยังนี่นะ มองแล้วมันเศร้าหยังนี่นะ มองแล้วนะ
จักม่านบ่ม่านบ่รู้ ม่านบ่ม่านบ่รู้ เจ้าของเราก็บ่รับคือกัน
เขาว่าเดี๋ยวมันแยกลูกมานะนี่
แต่ว่าเห็นว่ามันตัวน้อยๆ จังซี่ก็เลยอันนั้น ก็เลย
ว่าเป็นตัวงัวแคะ
ครับ
ยอมแพ้ ยอมแพ้แล้ว ไว้สักก่อน งานมีอยู่นะ งานไว้ไว้ งานลอยกระทง
เออ เออ แม่นครับ
เอ้า มันบ่มีลูกบ่พ่อ
ก็บ่ฮู้จักคือกัน งัวซื้อมา ซื้อแล้ว
คันซื้อแล้วมันกระดิ่งบ่ต้องขอ
ว้าย
เพราะไหนมองแล้วเนี่ย
เสี่ยวฮอดบักกะดิ่งว่านี่แม่
ไม่ใช่เว้ย
ฮะ ห้าจบไปเลย ไผจะเอา
2,000 เจ้าขายบ่
ว้า แล้ว แล้ว บ่แล้ว
เอามันใส่ใจคนบางขนาดมันเป็นแนวใดเนี่ย
เอาไว้ เอาไว้แล้วก่อน เอาไว้ลูกมัน เอาไว้ตะขากิน มันอ้วน
อ้าว ตะกี้ว่า 3,000
มันหลอดหัว
เอา 2,500
เออ มันแล้วไป ไป
ให้แล้ว บอกให้แล้ว 3,000 ก่อนมาแล้วให้ ค่อยจะให้มันเอาไปเลี้ยงแม่ เอาแม่ไปเลี้ยง
พันเดียว
พันเดียวยังเขาเจ้าให้ฮอด 2,500
เฮ้ย ให้บ่มีน้ำตาซุ่มน่ะ
ยา
เอาจังซี่ เอาจังซี่
งัวไปหางัว งัวหน่อยอีกแล้ว ขายแล้วพี่น้อง
มันหมานนี่
ไปละ
ใช่ราคาแล้ว เราก็ขายไปแล้ว
บ่ ปล่อย ปล่อย ปล่อยให้มันจับหลัง แล้วให้มันเอาขึ้นให้
จังบ่รู้แล้วก็บ่รู้คือกัน งัวเราได้มาเมื่อคืนนี้แล้ววะ
ลูกมันออกแล้วเนาะ
คิดว่าอยู่
ที่ได้ลูกมันได้แล้ว
ไม่อ่านบ่ขึ้น
หมื่น หมื่น จะลอยกันเก็บมา หมื่น
ดีด ดีด
จะลอยกันเก็บมา ขี่อ้อมตลาด
เคยขี่บ่รถ
เออ
มันบ่คือเด็กน้อยตกเด้อ ใหญ่ตก คนละโต ตัวกัน ฮะ ตัวนั้นเข้าไปแล้ว
เออ ตัวนั้นแหละ เอา ไปซื้อขึ้นมา ไปซื้อขึ้นมา
น้ำมันทุ่งแหม
เออ ไปซื้อขึ้นมา
ขนขึ้นหลาย แต่กี้เขามีขน
เอา มันสมบูรณ์เนาะ
ไงมันมีขนเลย
อ๋อ มันใหญ่ขึ้นแล้วมีขน ใช่ ลูกขี่อ้อม
น้อยๆ นี่
เบิร์ดความใช่แล้วขี่อ้อมวัดอยู่เนาะ
แม่นตัวนี้อยู่บ่ดู
เออ ห่วย
ตัวพุ่งออกไปแล่นด้วยสามแหม
เออ
แล้วคันตัวนั้นขี่ได้
เออ นี่
ใส่เมามันไปใส่
เมามันก็อยู่เฮือนแหละเนาะ บ่ได้ขี่
จ้า
มาเนาะ เอาขี่ได้ แล้วก็เคยขี่นี่ยังไง
เพิ่นเอาหาสอบ
มันใหญ่กว่าคนละแบบเนาะ
บอกเสียว
มันบ่ใหญ่
บ่ได้เด้ เพราะว่าไปบึงของหลวง บ่ได้อายัดมา
จักบาทตัวนี้
บ่ได้มาเผื่อติ
โอ้ ไปบึงของหลวง เขาเจ้าสั่งเจ้าเดียว 70 สอบ มันเต็มรถ
มา 70 ไป
จันนาเจ้า
มันจันนาบ่
ไปบอก
ใส่ละผู้ใดล่ะสิขึ้นมันเนี่ย
นี่ แล้วเราถ่าย เราถ่ายตัวนี้
ผู้ใดสิขึ้น
เราถ่ายคลิปดิ
เบิ่งเพิ่นสิขี่มา โอ้ มันให้ขี่อีหลีตัวนี้แหม
อย่ามาไล่ดากได้
มันดึงอยู่
อย่าตบดากมัน
ได้ละแนวสอด
เออ ไปเว้ย ขี่ได้พี่น้อง ขี่ได้ ขี่ได้อีหลี
ฮะ คือเฮ็ดหน้าจังซั่นเนาะ
อยู่
โรงเรียนมันบ่ดีเนาะ
เออ โรงเรียนบ่ดีก็ยังซั่นล่ะ
บ่อยากย่างเบิ่งเขาสิสอดให้
มันบ่มีอ่าน
ไว้หลังมาเบิ่งสิสอดให้นี่
มันติดเต้นโด่งแล้วมันได้ยินเสียงอะ อ้าว ทางนั้นบาดนี้
ไปสอนมันยกล้อบ่
ที่ว่าจะไปได้คือว่าแต่น้องต่อต่อกับขาหน้ามันหนึ่งก็ไป
โอ้ โอ้โห ปานนี้เท่านั้น
โอ้โหอยู่
ถือเอา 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 โอ้ย เอาอ่านมาเด้อบัดนี้เด้อ
เงินจื่อได้แล้วบัดนี้ ได้แล้วบ่บัดนี้ เพิ่นมาแล้ว เพิ่นมาแล้ว
มาถ่าย มาถ่ายเอาลาวแน่นี่
นี่ผู้เก่าเนี่ย ผู้เซ็นเตอร์นี่
ยกล้อ ยกล้อ ยกล้อมึงด้วย ยกล้อมึงด้วย
บ่ได้ใส่เบาะเด้นี่
ไป แฮม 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 ไป
มันอ้วนเนาะ
กูคือพ่อกูซื้อให้แขกใส่เข้าเนี่ยเด้ มาหน่อยจังซี่ เขาขี่ที่ว่าการหาแก้ตัว
บ่มีตื่นว่านั่นภาษายังตบอันนี้ รถพ่วงแกได้
โอ้ย จะล้างเอียนเต็มๆ เนาะ
รถพ่วงแกได้บ่เป็นหยังเนาะ แกล่มเนาะ หมาเห่าเป็นหดไปเนาะ แล่นนำก้นเนาะ
ใส่ ใส่ขี้มัน
เอา ลงนี่
เอาลงกระโดดลงเลยนะดู
ขึ้นแล้วลงบ่ได้
เสียจะเป็นนั่นหลาย
ว่าบ่ได้แทนบ่ได้หลังแอนมันหนัก